จะมาท้ามันกินของอร่อยอร่อย
อาหารคนรวยอ่ะ
ใช่พี่บอกเลยว่าเองไม่รู้จักหรอกว่ามันคืออะไรเดี๋ยวพี่จะเรียกเด็กมาเสือเลย
ยังไง อยากรู้
เนี่ยมาดิ
มาแล้วค่ะ
โอ้
เองรู้ไหมคือนี่คืออะไรนี่คือหัวมังกร
เออ
โอเคครับผมดูก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่รักทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ กล้องอีกแล้วนะครับผมว่าเด็กกระโปกนะครับทุกคนคือวันนี้นะทุกคนเราจะแบบว่าจะมาท้ามันกินของอร่อยอร่อย
อาหารคนรวยอ่ะ
ใช่พี่บอกเลยว่า
ยังไง
เองไม่รู้จักหรอกว่ามันคืออะไรแต่วันนี้ถ้าบอกเลยว่าถ้ากินไม่หมดจะต้องวิดพื้น
กี่รอบ
20 ครั้งโอเคไหมไหวเปล่าไหวเปล่าวันเนี้ยพี่จะให้เองกินอะไรแต่ถ้าเองกินไม่หมดนะวิดพื้นเดี๋ยวกูจะแถมให้ด้วย10
โอเค ไหว
ทีเป็น
โอเคครับ
30โอเคไหม
โอเคครับ
ไหวนะมึงนะไหวนะไหวนะ
ครับ
ได้มาอยากรู้ไหมคืออะไรเดี๋ยวพี่จะเรียกเด็กมาเดี๋ยวพี่จะเรียกเด็กมาเสือเลย
อยากดูครับ อยากรู้
เนี่ยมาดิ
มาแล้วค่ะ
โอ้
นี่ไง
มาแล้ว
เย้
เองต้องกินให้มันหมดเนี่ย
โอ้เยอะ
เองรู้ไหมคือนี่คืออะไรนี่คือหัวมังกรจากประเทศแอฟริกาใต้ที่นำเข้ามาจากแม่น้ำเจ้าพระยา
เฮ้ยต้องกินคนละหัวเลยนะ
เนี่ย
เยอะ
กินไหมยอมมานะถ้าไม่กินก็ต้องวิดพื้นอ่ะ
เออก็ได้ กินก็ได้ เอา
ไหวหรือเปล่า
ไว้
และที่สำคัญเลยมีอีกอย่างหนึ่ง นี่
โอ้
ชัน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 
ผักบอกเลยว่าผักเนี่ยเองเนี่ยสามารถหยิบได้เลยมันเป็นบุฟเฟ่
โอ้
เอาอย่างนี้ดีกว่ากินได้เยอะเท่าไหนเดี๋ยวเราชั่งหัวหมูเลยคือหัวเนี่ยหัวละ5 โลมาดูกันว่าใครกินได้เยอะที่สุดแล้วก็เดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักกันโอเคไหม
โอเค
ตามนั้นเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยอ่ะนี่กูมีน้ำจิ้มอันนี้ให้ด้วยอ่ะนี่คือซอสมะเขือเทศอ่ะ
โอ้ โอเค
แต่ของพี่เนี่ยโชยุก็มีคาคุมิก็มีนี่
โอ้
จิ้มไก่ให้เสร็จที่เลย
น้ำจิ้มไก่ชั้นสุดยอดมาก นี่
โห
คือแบบว่าน้ำจิ้มหมูมันไม่ค่อยชอบไงชอบแบบน้ำจิ้มไก่ไงคนที่แบบว่าเป็นเบาหวานอย่างพี่นะไอ้กล้องมันก็ต้องแบบว่ากินผักเยอะๆนะก็ประมาณนั้นเดี๋ยวเรามากินกันเลยจับเวลาประมาณ10 นาที
อ่ะ
กินได้เยอะเท่าไหร่โอ้โหมึงเล่นหูหมูเหมือนของเล่นเลยนะ และที่สำคัญเลยนะมันจะมีลิ้นด้วยข้างใน
เออกล้ากินปะ
เนี่ย
กัดเลยนะ
เฮ้ย
เองต้องกัดกินเลยนะมาแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะทุกคนนะนี่กล้องบอกเลยนะว่าเองต้องกินอันนี้คือบอกเลยว่ามึงชอบกินใช่ไหมเป็นสายแดกอยู่แล้วใช่ไหมกินเข้าไปมาเริ่มกันเลย
เยอะ เออ มันตายหรือยัง
โอ้โหมึงถามแปลกนะ มาเริ่มกันเลยเนี่ยพี่ยักษ์จะลิ้นก่อนเลย
ตายหรือยัง
เออยกหูกัดเลย
หืม
อืม อืม ลิ้นมันอร่อยมาก
อืม
หมูอร่อยมาก
เป็นยังไงรสชาติ
อร่อย
อร่อยมาก มันคือหัวใหญ่แท้ไอ้
กินเข้าไปเดี๋ยวบอกดู
กัดบ่ขาดไอ้
หมดหูนึงแล้วกล้อง ปวดกรามพัก
บกแซ่บไอ้ อืม เป็นไงไอ้หมดบ่
โอ้สบายเอาไม่สามหัว
อ๋อเสีย อีโม่แท้ไอ้ อ๋อไอ้หมูเก่าไม่น้ำตาวะ
มันเจ็บมันเจ็บมันไห้
ตาไหลวะเนี่ย
เก่ามันคือบ่ไหลวะ
มันจะไปล้วงหาลูกตามเลย หูไอ้เบอร์2อ่ะเหรอ
ครับ บักแซ่บเลย อืม อืม บักแซ่บเลย
โอ้ย ปวดกรามพี่น้อง
อืมบอกครับ
กินไปสองหูก็เริ่มอิ่มแล้วทุกคนไอ้กล้องไม่หมดสักหูเลย
ปวดกรามเว้ยไอ้
กินได้เรื่อยๆปะเอาอีกสักสองหัวปะ
เรื่อยๆอยู่
อีกสักสองหัวปะไหวปะสองหัว
สบาย
หมูเหรอ ว้า อิ่ม กินไป
ยังครับ
บาทตัว
บอกแสบเว้ย
โอเคครบ10 นาทีแล้วมากล้องแพ้นะครับทุกคนครับผมเพราะว่าไม่ต้องสั่งให้เห็นกับหูนะครับไม่ต้องสั่งให้เห็นก็รู้นะครับเพราะว่าหูหายไป2หูตัวได้กล้อง
อ๋อ
หูยังเหลือเหมือนเดิม
แต่เนื้อหายหมดเลย้
ขางๆก็หายอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมข้างๆพี่ก็หายหมดเลยสองข้างเลยแพ้ เดี๋ยวมึงกินอิ่มๆเดี๋ยวให้วิดพื้น30 ทีเบาๆก็นะครับทุกคนกับมือนี้นะครับผมกามากินหัวหมูเป็นเวลา10 นาทีนะครับผมว่าสิกินได้หลายปานไหนนะครับผมแล้วก็เป็นอันว่าบักเด็กกระโปกมันแพ้นะครับผมบักกระโปกหมามันแพ้นะครับผมมันกินได้บ่หลายแต่ว่าเอาจริงๆแล้วนะมันกินได้เบิดหัวเนี่ยแหละเสียบ่ว่าพี่น้องหลังจากจบคลิปนี้มันสิกินจนเบิดหัวอีหลีใส่เวลาประมาณชั่วโมงมันสิกินเบิดหัวอีหลีมันค่อยๆกินไปมันกินไรอีหลีบ่ได้บ่เล่นโอเคครับพี่น้องครับโอ้ยอิ่มแห้งโอ้ยใครที่มาคลิปนี้นะครับผมก็ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่น้ำนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแอด
แอดไปเล่นเกมด้วยนะครับ
ที่ @lsmbase369 นะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมก็แอดไปเลยๆครับผมวันนี้นะครับผมพี่ยักษ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมน้องๆขอเข้ามาว่าพี่ยักษ์ครับทำคลิปกินหน่อยครับจัดให้แล้วครับผมวันนี้จัดให้แบบหนักๆเลยนะครับผม ดึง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 ไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ราตรีสวัสดิ์ see you again tomorrow ไปแล้วบักเด็กกระโปก กินกินกิน